มากินก๊วยเตี๋ยวเรือนำกันนะจ้ะเด้อ เส้นเล็ก ลูกชิ้นกุ้ง หมู ทำกินเองที่บ้านนี่แหละจ้ะ ใส่พริกผง พริกป่น พริกป่นแล้วมะนาว ถั่วลิสงป่น มีผักบุ้งด้วย ครบสูตรอยู่ มาจ้ะมา ร้อนๆ ยามเช้า ก๊วยเตี๋ยวน้ำตก เส้นเล็กหมู ลูกชิ้นกุ้ง มื้อเช้าของวันนี้จะ 9 โมงแล้ว สายหน่อยวันนี้ วันนี้ไม่ได้ไปทำงาน ถ้าจะกินก๊วยเตี๋ยวเรือหรือก๊วยเตี๋ยวน้ำตกนี่ต้องใส่ถั่วลิสงป่นด้วยนะ มันจะข้น อร่อย แล้วแต่คนชอบดอกว่า ขาดถั่วงอก <laughs> ไม่มีถั่วงอก แต่ใส่ผักบุ้งนี่ก็โอเคละ มีผักบุ้งใส่ เอาผมหนีทางปากก่อน <laughs> อร่อย มือแรงพระเจ้าค่ะ เช้านี้ดื่มมาชาเขียวไปแก้วนึง มันรู้สึกคลื่นไส้ ใส่แคฟีนมันจะหนักเกินไปหรือไงก็ไม่รู้ ก็เลยนี่แหละ ต้มร้อนๆ ซด เผื่อท้องไส้มันจะไม่คลื่นเหียนอาเจียน <laughs> อร่อย ลูกชิ้นกุ้ง ช้อนกินซุปเขาเป็นกระบวยจ้ะ อร่อยจริงๆ รสชาติมันได้พอดีว่างั้นเถอะ มีกุ้งแห้งฝอยด้วยตัวเล็กๆ ไม่ได้โรย เท่านี้ก็โอเคละอร่อยละ ซอยใบ ผักชีใบเลื่อยอ่ะผักชีฝรั่ง ซอยชิ้นเล็กๆโรยไป โปะหน้าไปหอมดีเหมือนกัน พริกผงพริกป่นที่ใส่ไปในนี้เอามาจากเมืองไทยนะ แม่แกปลูก เก็บ ตากแดดลมควันแกคั่วและตำเอามาให้เรากลับไทยไปแล้วก็หอบมาอย่างนี้กระปุกประมาณนี้ สูงนะ กว้างประมาณนี้ มาสองกระปุกกินไม่รู้กี่ปีแล้วนี่ ไม่หมดเลย <laughs> มันอร่อยดีไม่ค่อยซื้อพริกป่น แถวนี้กินหรอก มันไม่เผ็ดมันไม่หอม เหมือนพริกย่างควันย่างแดดของแม่ทำ แค่นี้แหละนานแล้ว